แก้ว รุมจอง นักมวยเขมรท้าชกบัวขาวบัญชาเมฆได้ยินข่าวนี้ก็ทำให้นึกถึงแพเลี้ยงประเสริฐนักชกไทยในอดีตที่ได้เคยถูกนักมวยเขมรท้าชกแบบเดียวกันนี้แล้วผลลงเอยเป็นอย่างไรก็จะขอนำเรื่องราวของแพรมาเล่าให้ฟังกันครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอนขอบคุณครับแพเลี้ยงประเสริฐเกิดเมื่อประมาณพ.ศ. 2447 ที่บ้านท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์มีพี่น้อง 7 คนเป็นชาย 6 คนหญิง 1 คนโดยพี่น้องทั้ง 5 คนที่เป็นชายของแพรคือแก้วโต๊ะโพรงลิศและพลอยทุกคนล้วนเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงด้วยกันทั้งสิ้นแพรฝึกมวยกับครูเอมบ้านท่าเสาก่อนที่จะเข้ามาชกมวยในกรุงเทพในเรื่องการชกของแพรกับนักมวยเขมรนั้นพันเมืองได้เขียนไว้ในเล่าเรื่องพี่น้องสกุลเลี้ยงประเสริฐเอาไว้ว่าแพรเป็นคนที่มีร่างกายสูงใหญ่กำยำกว่าพี่น้องทุกคนฉะนั้นแพรจึงได้คู่ชกบ่อยที่สุดกับนักมวยฝีมือดีแต่แพรพ่ายแพ้ยากมีแต่คว้าชัยชนะมาไว้เกือบทุกครั้งชื่อเสียงของแพรจึงเลื่องลือไปไกลถึงเมืองพระตะบองประเทศเขมรเมื่อแพรเลี้ยงประเสริฐโด่งดังเป็นที่รู้จักของนักมวยเขมรหลายๆคนจึงทำให้เจียแขกขแมครูมวยเขมรครัวอยากลองดีกับแพรจึงด้นดั้นเดินทางมาจากเมืองเขมรขอเปรียบคู่ชกแบบท้าทายกันทีเดียวคุณพระชลัมจึงเปิดโอกาสจัดมวยคู่นี้ให้พบกันในรายการวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2471 อย่างกระชั้นชิดโดยจัดให้คุณหลวงพิพัฒน์พลกายเป็นกรรมการห้ามมวยบนเวทีและการชกได้ดำเนินมาโดยนักมวยเขมรชกมีชั้นเชิงเหนือกว่าในยกต้นๆยก 3 แพ้ป้อนหมัดเข้ากกหูเจียเขมรครัวแล้วเตะตามด้วยอาวุธเท้างามๆหลายครั้งเจียจึงกลับเป็นรองเรื่อยมาในยก 4 แพ้ประจงหมัดใส่ถูกที่ซอกคอนักมวยเขมรเซซุนไม่เป็นขบวนตามเตะเข้าอีก 2-3 ครั้งที่บริเวณเหนือท้องน้อยเจียถูกเตะหนักทนไม่ไหวล้มลงไปนับสิบให้พี่เลี้ยงนำลงเปลหามกันลงไปแต่เจียบอบช้ำนักและอาการกลับทรุดลงมากจึงต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลในคืนวันนั้นหลังจากที่เจียแขกขแมถูกหามส่งโรงพยาบาลพอรุ่งขึ้นเช้าก็ได้ข่าวแพร่สะบัดไปทั่วกรุงว่าเจียตายเสียแล้วเพราะถูกเตะจนกระเพาะปัสสาวะแตกอย่างไรก็ตามเรื่องเจียถูกเตะจนกระเพาะปัสสาวะแตกนั้นไม่ตรงกับคำให้การของแพรโดยเมื่อครั้งที่พันตำรวจโทสมพงษ์แจ้งเร็วขึ้นไปครอบครูและหัดมวยกับแพรและโพรงทั้งสองได้ร่วมกันเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่าแพรเป็นรองตั้งแต่รูปร่างเจียนั้นใหญ่กว่าแพรมากชนิดนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยบนเวทีคราวหนึ่งเจียลุกเป็นการใหญ่จนแพรไปติดเชือกกั้นเวทีตรงมุมโพรงเห็นได้จังหวะจึงตะโกนบอกแพรว่าหนุมานถวายแหวนอันเป็นไม้ตายของสำนักพอเจียโถมเข้ามาแพรจึงถีบเข้าที่ท้องน้อยทำให้เจียตัวงอมาข้างหน้าแพรจึงใช้หมัดคู่เสยเข้าซอกคอทำให้เจียชะงักจากนั้นแพรก็ใช้มือซ้ายเหนี่ยวคอเจียเข้ามาพร้อมกับชกอัดด้วยหมัดขวาที่อกอีกหลายหมัดจนเจียทรุดลงจากคำให้การของแพรและโพรงในเรื่องการชกของแพรเลี้ยงประเสริฐกับเจียแขกขแมนักมวยเขมรดังนั้นเจียไม่ได้ถูกเตะจนพ่ายชกถึงตายแต่ถูกหมัดคู่หนุมานถวายแหวนจนน็อกเอาท์หมดสติหน้าคว่ำลงกับพื้นเวทีผู้ตัดสินนับถึง10และชูมือให้แพรเป็นผู้ชนะเมื่อปรากฏว่าเจียตายวันรุ่งขึ้นตำรวจก็มาจับแพรเข้าห้องขังฝ่ายตำรวจนครบาลพยายามดำเนินคดีแพรให้ถึงที่สุดทำรายงานผลการสอบสวนเตรียมยื่นฟ้องต่อศาลแต่สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระนครสวรรค์วรพินิจเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ตรวจรายงานนั้นและสั่งระงับคดีไว้เพราะการกระทำของแพรไม่ส่อถึงการเจตนาและได้กระทำไปตามวิถีทางของการต่อสู้ต่อมาแพรถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระพ้นจากข้อหาฆ่าคนตายและแพรได้รับรางวัลการชกเพียง100 บาทเท่านั้นเหตุการณ์ที่แพรเลี้ยงประเสริฐนักมวยไทยชกเจียแขกขแมร์นักมวยเขมรจนถึงแก่ความตายนั้นนับเป็นเรื่องเกรียวกราวที่สุดในประวัติศาสตร์การชกมวยของยุคและด้วยเหตุนี้นี่เองที่ทำให้กระทรวงมหาดไทยเห็นว่าการชกแบบคาดเชือกเป็นการโหดร้ายรุนแรงมากเกินไปจึงออกประกาศห้ามไม่ให้มีการชกแบบคาดเชือกอีกต่อไปและให้สวมนวมแบบมวยฝรั่งแทนอาจถือได้ว่าวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2471 เป็นวันสุดท้ายของการชกมวยคาดเชือกเรื่องราวของแพรเลี้ยงประเสริฐกับเจียแขกขแมร์ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนี้ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนอกจากนำเรื่องราวของนักชกทั้งสองประเทศที่มีบันทึกไว้ในเล่าเรื่องพี่น้องสกุลเลี้ยงประเสริฐมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นครับ